สำหรับตัวสินเชื่อ เค ที พี Loan นะครับผมตัวนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวสินเชื่อนะครับผมที่สามารถดาวน์โหลดและติดตั้งและขอสมัครผ่านมือถือไม่ว่าจะเป็น Android หรือ Apple Store นะครับผมสามารถสมัครขอสินเชื่อตัวนี้ แต่สินเชื่อตัวนี้ไม่ได้อยู่ในการรับรองของกฎหมายประเทศไทยนะผมมีเพื่อนๆถามเข้ามานะครับ วันนี้ผมก็ได้โอกาสเข้ามาดูกับสินเชื่อตัวนี้นะครับ สินเชื่อตัวนี้นะครับผมบอกได้เลยนะครับว่าเป็นสินเชื่อที่ผิดกฎหมายนะครับผมสินเชื่อที่ผิดกฎหมายคืออะไร สินเชื่อที่คิดดอกเบี้ยแพงเกินกฎหมายกำหนดนะครับผมกฎหมายกำหนดเนี่ยเขาจะไม่ให้ดอกเบี้ยเกินแบบ ร้อยละ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ต่อปีร้อยละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี แต่สินเชื่อพวกนี้นะครับจะคิดดอกเบี้ยเพื่อนๆเป็นรายเดือน ก็คือยกตัวอย่างเช่นเพื่อนๆยืมเงินไป หนึ่งพันห้าร้อย บาท เพื่อนๆอาจจะต้องคืนประมาณ สองพันสามร้อย นะครับถ้าเพื่อนๆยืมเงินได้ หนึ่งพัน บาท เพื่อนๆก็จะต้องคืนประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับผมระยะเวลาการคืนเนี่ยก็จะสั้นมากๆ บางตัวสินเชื่อนะครับก็จะแบบว่า เจ็ด วันเนี่ยก็ต้องคืนละ สิบห้า วันก็ต้องคืนละ อันเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นสินเชื่อที่ผิดกฎหมายในลักษณะนี้ และในส่วนของสินเชื่อตัว เค ที พี Loan นะครับผมสินเชื่อตัวเนี้ยเขาให้รายละเอียดว่าสามารถกู้ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปเท่านั้นนะไม่ต้องค้ำไม่เช็คเครดิตธนาคารอะไรเลย แล้วก็วงเงินสูงสุดเนี่ย ห้าหมื่น บาทสินเชื่อพวกนี้นะครับผมจะให้วงเงินเพื่อนๆกู้เนี่ยเพียงแค่ หนึ่งถึงสามพัน บาทเท่านั้นนะครับการที่เขาใส่รายละเอียดว่าวงเงินกู้ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาทนะครับแล้วก็วันที่ยืมเนี่ย เก้าสิบเอ็ดถึงสามร้อยหกสิบห้า วันนะครับผมอันนี้จะไม่เป็นความจริงแล้วก็อัตราดอกเบี้ยรายปีเนี่ยค่า เอ พี อาร์ อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีเนี่ยอันนี้ก็จะไม่เป็นความจริงเช่นเดียวกันครับ มันเป็นแค่โฆษณาชวนเชื่อแล้วก็หลอกให้เพื่อนๆไปทำการขอสินเชื่อ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูหน้าตาในแอปพลิเคชันนะครับ นี่นะครับหน้าตาของแอปพลิเคชัน เค ที พี Loan นะครับผม ตัวนี้นะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณเนี้ย คือเพื่อนๆคนไหนที่ดูแล้วรู้อยู่แล้วนะครับว่ามันเป็นสินเชื่อผิดกฎหมายนะครับผม แต่มันสามารถขอกู้ได้ได้เงิน มีทั้งคนที่ได้เงินและไม่ได้เงินนะครับสำหรับใครนะครับที่คิดว่าจะบิดนะครับผมก็ต้องรับมือนะครับผม เพราะว่าแอปพลิเคชันพวกนี้นะครับก็จะมีคนนะฮะโทรไปก่อกวนโทรไปหาเบอร์คนรอบข้างของตัวคุณเองนะครับผม เพราะว่าแอปพลิเคชันพวกนี้เวลาเราสมัครแล้วลงทะเบียนนะครับมันจะขอเข้าถึงข้อมูลโทรศัพท์มือถือ ข้อมูลรูปภาพมือถือ ข้อมูลตำแหน่ง จี พี เอส ก็สำหรับใครนะผมที่ดูคลิปนี้แล้วมาบอกว่าเออใช่ผมรู้ ผมรู้ว่ามันเป็นสินเชื่อที่ผิดกฎหมายแต่ผมก็จะเอามาพูดให้เพื่อนๆฟังไงครับ ผมเห็นทักมากันทุกวันเลยนะครับว่าโดนหลอกให้โอนเงินอย่างนั้นอย่างนี้ก็นี่ไงครับผมเลยเอามาพูดให้ฟังว่ามันผิดกฎหมายนะ แล้วทำไมพวกคุณยังถึงโอนเงินให้พวกมิจฉาชีพอย่างนี้กันอยู่ล่ะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับสินเชื่อตัวนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยนะครับผมก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ฝากกด subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ